สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ที่ถนนศรีเขื่อนขันธ์ ก็จะพาเลาะเที่ยวเดิน ย่านตลาดพระประแดง พาดูทางเดินยกระดับนะครับ บริเวณแถวป้อมแผลงไฟฟ้า ถนนศรีเขื่อนขันธ์ก็เป็นถนนติดเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผมจะมุ่งหน้าไปทางที่ว่าการอำเภอพระประแดง ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็เป็นโรงเรียนอำนวยวิทย์ ด้านซ้ายก็จะเป็นเขื่อนนะครับ มีร้านขายอาหารนะครับ เรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนที่นั่งแบบนั่งพื้นนะ เหมือนโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ วิวด้านซ้ายก็จะเป็นเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านอู่รถเมล์นะครับ สาย 82 ถัดขึ้นไปหน่อย ตรงนี้ก็เป็นที่จอดของรถเมล์สาย 6 สาย 6 นี่ก็ไปพระประแดงนะครับ วิ่งทางสายในนะ สายในก็คือเส้นเจริญนครนะครับ ไปทางบางลำพู ส่วนสาย 82 เขาก็จะวิ่งเส้นสุขสวัสดิ์ไปบางลำพูเช่นกัน ด้านซ้ายมือก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับ ตรงไปก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรพระประแดง แล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากได้นะ เรือแพขนานยนต์นะครับ ตอนนี้ยังเปิดบริการอยู่นะ ผมเลี้ยวนะครับ ด้านซ้ายเป็นอำเภอพระประแดง จากถนนศรีเขื่อนขันธ์นะครับ ก็มาเข้าถนนนครเขื่อนขันธ์ ถนนที่นี่ก็จะมีชื่อเขื่อนขันธ์เยอะนะครับ ศรีเขื่อนขันธ์บ้าง นครเขื่อนขันธ์บ้าง ก็เนื่องมาจากเดิมอำเภอพระประแดงเนี่ย ก็มีชื่อว่าเมืองนครเขื่อนขันธ์ ก็เป็นเมืองหน้าด่านของปากน้ำเจ้าพระยา สร้างโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 2 เพื่อป้องกันการลุกรานของข้าศึกที่ยกมาทางทะเล ชาวพื้นเมืองเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวรามัญหรือมอญนะครับ ที่อพยพเข้ามาในแผ่นดินไทย ก็เข้ามานานแล้วละ100 กว่าปี ที่ในเพลงเขาร้องว่า พี่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอญเที่ยวเดินเลาะซอกซอนเสียจนอ่อนใจ เนี่ยนะครับ วงสุนทราภรณ์เขาร้องไว้ คลิปนี้ผมจะพาเดินดูบรรยากาศ ตลาดนะครับพระประแดง ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขี่มอเตอร์ไซค์เลาะๆก่อนนะเลาะอ้อมๆนะครับพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน แล้วก็จะพาเดินดู ในส่วนที่เป็นตลาดพระประแดงอีกครั้งหนึ่ง ตลาดพระประแดงนะครับก็เป็นตลาดที่เก่าแก่นะครับค้าขายกันมา200กว่าปีเลยนะ แล้วก็มีตึกเก่าๆนะครับบางหลังเนี่ย เก่ามากเลยนะ ยังมีอยู่ให้เห็นนะครับเป็นตึกเก่า ซึ่งเป็นแบบชั้นเดียวเลยนะ แล้วก็มีตึกที่สร้างใหม่นะครับ แต่ที่สร้างใหม่ ก็น่าจะอยู่ราวๆ20 ปีได้นะที่ว่าใหม่แล้วนะครับแต่ส่วนเก่าๆเนี่ย ผมมองดูแล้วเป็น100 ปีก็น่าจะมีเหลืออยู่ ด้านหน้าของผมนะครับถ้าขี่ไปเรื่อยๆนะ ก็จะไปถึงสามแยกพระประแดง ก่อนจะข้ามคลองลัดหลวงนะครับผมเลี้ยวไปทางซ้ายก่อนนะเดี๋ยวผมจะเลาะริมคลองลัดหลวงนะครับ พาไปดู รูปภาพนะครับแล้วก็บรรยากาศชุมชน ริมคลองลัดหลวงสักหน่อย คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบสบายๆนะผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือว่านึกคอนเทนต์อะไรขึ้นมานะก็มีความรู้สึกว่าอยากจะพาขี่รถนะครับแล้วก็เดินชมบรรยากาศแถว ตลาดพระประแดงนะครับ ถ่ายเลยนะครับ เรียกว่าถือกล้องมาแล้วก็ถ่ายเลย ด้านขวาของผมนี่จะเป็นคลองลัดหลวงนะครับ เมื่อก่อนนี้คลองลัดหลวงก็จะมีเรือเป็นเรือหางยาวนะข้ามฟากนะครับจากตรงแถวสะพานลัดหลวงเนี่ยไปที่สาธุประดิษฐ์ปัจจุบัน ก็เลิกลาไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าหมดความนิยมนะ คนก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับหันมาใช้รถยนต์มากกว่า มีทางไป แถวถนนพระราม 3นะครับสาธุประดิษฐ์มากมายเลย เรือหางยาวที่วิ่งจากคลองลัดหลวงนะครับไปสาธุก็เลยต้องยุตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาพวาดนะ ท่านใดที่มาพระประแดงนะครับก็มายืนถ่ายภาพตรงนี้ได้นะ อยู่แถววัดจวนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวซอยนะ ข้าวซอยตึกวัดจวน ผมเห็นมีคนให้อาหารปลาอยู่นะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะ ปลาสวายนะครับที่อยู่ในคลองลัดโพเนี่ยผมว่าเป็นจำนวนเป็นหมื่นเลยนะ มีตลอดทั้งคลองนะครับเยอะมากเลยแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ส่วนเจ้านกพิราบนะครับ ก็จะเป็นนกที่ไปแจมทุกที่นะ ผมไป มาทั่วประเทศแล้วนะครับ ก็จะเจอตลอดนะนกพิราบ นี่นะครับ แบบนี้นะเต็มคลองเลยนะ มองบางทีสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เขาอยู่ตลอดเลยนะครับ ในคลองลัดโพเนี่ยป่าสวาย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นชุมชนชาวมอญนะครับ ที่ปลูกบ้านอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ที่พระประแดงจะมีอยู่หลายจุดนะ มีตรงแถวเนี่ยครับคลองลัดหลวงทางตองอุทรงขนอง ตรงข้ามผมนะครับ ก็เป็นถนนทรงเมือง ก็วิ่งตรงไปก็ไปที่ตลาดสดพระประแดงได้ เดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายบรรยากาศบนสะพานหน่อยหนึ่ง บนสะพานนะครับมีป้ายชุมชนหมู่7ตำบลบางพึ่ง สะพานช้างบ้านตา บ้านตานี่ก็เป็นชื่อของชุมชนชาวมอญนะครับ ก็ในสมัยรัชกาลที่ 2นะครับกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีชาวมอญที่เข้ามาอพยพเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ได้ทรงสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ก็คือเมืองพระประแดงปัจจุบันนี่แหละ และโปรด ให้อพยพครอบครัวชาวมอญนะครับจากเมืองปทุมธานีมาอยู่ที่เมืองนครเขื่อนขันธ์ ประเพณีและวัฒนธรรมมอญนะครับก็จึงฝังรากลึกแน่นแฟ้นในเมืองพระประแดงถึงแม้ปัจจุบันนะครับชาวมอญ ก็กลายเป็นคนไทยนะก็คือ บางทีก็เป็นคนมอญแล้วนะ ก็ได้กับคนไทยนะครับ อยู่กันไปอยู่กันมา ก็กลายเป็นคนไทยนะครับแต่ว่ายังคงรักษาประเพณีเดิมเอาไว้นะ ในทุกปีนะครับทางอำเภอพระประแดงก็จะมีการจัดงานสงกรานต์พระประแดง มีคนรู้จักนะครับทั่วประเทศเลยนะเป็นงานใหญ่ของพระประแดง เพื่อต้อนรับปีใหม่ของประเทศไทยนะครับและก็ยังรักษาประเพณีดั้งเดิม ของชาวมอญเอาไว้นะครับ อย่างเช่นประเพณีการปล่อยนกปล่อยปลาการเล่นสบ้า โดยจัดร่วมกับงานสงกรานต์ของทุกปี ก็เป็นบรรยากาศในคลองลัดหลวง เดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งเป็น สถานที่เก่าแก่นะครับของเมืองพระประแดง เดี๋ยวจะพาไปที่ บริเวณ ป้อมแผลงไฟฟ้า ด้านขวาผมเป็นซอยตรงนี้ก็เป็นบ้านดังนะชุมชนบ้านดังนะครับก็เป็นชุมชนชาวมอญนะเขามี หลายชุมชนนะครับ บ้านของชาวมอญก็จะเป็นบ้านไม้นะครับรูปร่างเป็นจั่วนะเหมือนคล้ายๆวัดเนี่ยแหละ ตรงไปก็ไปได้นะครับแต่ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเข้าไม่ได้นะ มันมีที่กั้นอยู่นะครับเดี๋ยวผม พาเลาะๆดูด้านหลังก่อน เดี๋ยวไปทางที่มี ทางเดินลอยฟ้าก่อนนะครับ เป็นสวนแบบ สวนพักผ่อน ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นถนนศรีเขื่อนขันธ์นะครับเป็นถนนที่ผมขี่มาจากตรงแถวริม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็เป็นเส้นเดียวกันนะอันนี้ก็ยาวมาเลย ก็เข้ามาตรงนี้ก็จะมี เป็นทางเดินยกระดับ ลอยฟ้า ด้านล่างก็ทำเป็นสวนนะครับเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ดูว่ามีความแข็งแรงนะครับ ตอนแรกๆก็ไม่เคยแน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่เคยขึ้นมาเลย ขึ้นมาแล้วก็ดูว่าแข็งแรงนะครับก็เดินต่อไปได้ มองเห็นอะไรได้ชัดเจนด้านบน ด้านนี้ก็เป็น กำแพงที่เห็นนะครับก็เป็นป้อมแผลงไฟฟ้านะ แต่ว่าเข้าจากตรงผมนี่ไม่ได้ผมต้องไปอีกทางหนึ่งนะ แต่รู้สึกว่าเขาจะปิดไว้นะครับ ปัจจุบันไม่เปิดให้เข้าแล้ว ด้านบนนี่ก็ร่มรื่นดีนะครับพูดถึงอากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะ เย็นๆเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ มานั่งเล่นเพลินๆเลยนะ นั่งเล่นฟังเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าดีมากๆเลยบนนี้ รู้สึกอากาศเย็นสบาย เดี๋ยวผมพาไปดูป้อมแผงไฟฟ้านะครับ ในตรงด้านประตูทางเข้านะแถวตลาดสดพระประแดง ตอนนี้ก็ มาอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าป้อมแผงไฟฟ้านะครับ ผมก็เคยเข้ามาเหมือนกันนะครับในช่วงที่เขาเปิดเป็นสวนนะอยู่ในช่วงประถมนะ ประมาณปี 2515 2516 ประมาณเนี้ย แต่ปัจจุบันนี่ก็ห้ามเข้าแล้วผมว่าน่าจะเกิดจาก การกลัวนะครับวัยรุ่นเข้าไปมั่วสุมนะ เขาเลยปิดล็อกเลย ป้อมแผงไฟฟ้านะครับก็สร้างสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2357 โดยสร้างขึ้นบน ฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อป้องกันการลุกรานของข้าศึก พร้อมกับป้อมมหาสังหารป้อมราหูจรป้อมปีศาจสิงห์ป้อมวิทยาคม ซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงป้อมแผงไฟฟ้าต่อมาเมื่อพ.ศ. 2436 สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้ซ่อมแซมและดัดแปลงเป็นป้อมทหารเรือ และในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้บูรณะซ่อมแซมอีกครั้ง ต่อมาในปีพ.ศ. 2514 เทศบาลเมืองพระประแดงได้ตกแต่งซ่อมแซมให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ป้อมแผงไฟฟ้าเป็นโบราณสถานที่รัฐบาลได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2523 เปิดเป็นสวนเมื่อปี 2514 ผมเข้าไปก็ประมาณปี 16 นะครับที่จำได้ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่นะครับบริเวณแถวๆหน้าอำเภอพระประแดงนะ ตรงข้ามก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศยามเย็นของตลาดพระประแดงนะครับเดี๋ยวผมจะเลาะนะตั้งแต่ช่วงบริเวณแถวๆใกล้ๆท่าเรือพระประแดงนะครับหน้าอำเภอพระประแดงไปจนถึงตลาดเย็นนะ ก็คือแถวๆหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยา ด้านขวานะครับ ถนนที่เห็นตรงข้ามผมก็เป็นถนนเพชรหึงนะตรงนี้นะครับ ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งได้นะเวลาท่านขับรถมาจากสามแยกพระประแดงนะครับอย่าวิ่งตรงไปท่าน้ำนะ มันเป็นทางวันเวย์นะครับพอเห็นแว่นท็อปเจริญให้เลี้ยวซ้ายไปเลยนะ ถ้าจะไปท่าน้ำก็ไปกลับรถเอา หรือ ถ้าวิ่งตรงไปยาวนะครับก็ไป ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งได้ ก็มีของขายไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ เป็นช่วงๆนะครับจะมีเยอะหนาแน่นหน่อย ก็จะอยู่แถวๆใกล้ๆกับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแถวๆธนาคารไทยพาณิชย์ ตรงข้ามผมก็เป็นตรอกบ้านแซ่ ตรงนี้เป็นซอยศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเดี๋ยวผมแวะเข้าไปดูหน่อยหนึ่งนะ ข้างด้านในก็จะเป็นตลาดสดนะครับเรียกว่าตลาดเช้านะตอนที่ผมเข้าไปตอนนี้นะครับคือช่วงเย็นนะก็ไม่มีการค้าขายนะครับ ผมเดินมาตอนนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับเขาปิดในช่วงประมาณ 6 โมงเย็น ผมเดินมาตอนนี้ 6 โมงแล้วนะครับ ก็จึง ปิดแล้ว โดยทั่วไปก็จะเปิดนะครับแล้วก็เดินข้ามไปที่อำเภอพระประแดงได้ ไปทำบัตรประชาชนนะครับไปคัดสำเนาทะเบียนบ้านอะไรต่างๆเนี่ย ก็เดินทะลุตรงนี้ไปได้ ด้านขวาก็จะเป็นตลาดสด ก็เดินออกมานะครับเลาะกันต่อ แถวๆใกล้ๆท่าน้ำพระประแดงนะครับแถวๆถนนเพชรหึงเนี่ยตรงนี้จะมีพวกผลไม้ จะมีผลไม้แล้วก็เสื้อผ้า ถ้าเกิดเป็นช่วงแถวๆธนาคารกรุงศรีนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ คือแถวๆตลาดเย็นตรงนั้นจะเป็นร้านค้าพวกของกิน ก็เดินมาหน่อยนะครับตอนนี้ผมเดินมาใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์ละ ใกล้ๆตลาดเย็นนะครับร้านนี้ก็เป็นร้านกุ้ยช่ายนะครับ
เอา 3 อันค่ะ กลมเอาเหลี่ยม
กุ้ยช่ายร้านนี้อร่อยมากนะครับที่พระประแดงนี่จะมีของกินอร่อยเนื่องจากว่าเขาได้รับการสืบทอดนะไง ได้รับการสืบทอดมาเป็น ร้อยๆปีนะครับของบางอย่างของโบราณนะครับก็มีรสชาติดี นี่ยงไถ่นะครับ ก็อยู่มานานนะ ก็เป็นร้านค้านะครับตึกแถวที่ขายกันมาอย่างยาวนาน ฝั่งตรงข้ามผมก็จะมีของกินนะครับ ร้านจำหน่ายของกินตอนนี้ผมเดินมาอยู่แถวด้านหน้าของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นธนาคารกรุงศรีอยุธยาจุดนี้จะเป็นจุดที่มีของกินอร่อยๆเยอะ นี่นะครับพ่อค้าก็เต้นไปด้วยนะ ด้านซ้ายนี่ก็คือตลาดเย็นนะครับ ช่วงตลาดเช้าหมดก็จะมีตลาดเย็นนะครับให้เราสามารถจะมาซื้อกับข้าวทำอาหารได้ ตลาดพระประแดงนะครับในช่วงเช้าก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะเป็นตลาดสดที่มีขนาดใหญ่ คนทั่วสารทิศเลยนะครับในย่านอำเภอพระประแดงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะมาที่ตลาดพระประแดงนะครับเพราะว่ามีของให้เลือกเยอะและเป็นของสด ราคาไม่แพง ก็เป็นตลาดเย็นนะครับเฉพาะตลาดเย็นก็พอเพียงแล้วนะหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีพร้อม อาหารทะเลก็ยังพอมีนะครับ ก็มีครบนะครับกุ้งหอยปูปลานะขาดอย่างเดียวคือน้ำเต้า มะนาวก็แพงขึ้นนะครับ ของกินเดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ไข่เยี่ยวมา
เรียบร้อย
มันมีหลายสีนะ เมื่อก่อนก็จะมีแต่สีชมพูนะครับ
เป็ดให้ป้าอ้อย
ให้เรารู้ว่าเป็นไข่เยี่ยวมานะสีชมพูเดี๋ยวนี้ผมดูมี
ติดเพราะว่า
หลายสีเต็มไปหมด
เป็ดเยอะ มาเหลือน้อยเอาอะไรดีคะ อ่ะ ไม่มีเบอร์หนึ่งได้ไหมคะ เบอร์หนึ่ง15ใบคิด70ค่ะมัน71นะคิด70ขอเบอร์หนึ่ง15ใบค่ะ
ตรงข้ามผมว่าเป็นเทศบาลนะ
เบอร์หนึ่ง15ใบ 1 20 ใบ94ค่ะ จ้าหมดค่ะ จ้าอันนี้20 ใบ94ทอน6 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไข่
จ้าแล้วก็20 ใบถุงจ้าขอบคุณค่ะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง10 ใบจ้ะอันนี้เอาไป6 ใบไหม45จ้ะ จ้า ของพี่ผู้หญิงนี่นะที่ใส่บ่วงนะจ่ายตังค์แล้ว
ก็เป็นริมถนนนครเขื่อนขันธ์นะครับในด้านที่รถจะมุ่งหน้าไป ท่าเรือข้ามฟาก ก็จะมีของกินขายอยู่มากมายเลยนะ รสชาติอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับมีขาหมู มีก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้ก็เด็ดนะครับเล้งนะเล้ง นี่ก็ซอยนะครับมะนาวเตรียมพร้อมเลยนะ คือเขา เนี่ยนะครับเขามีใส่ถุงไว้เลยนะครับ ใส่ถุงเสร็จ ปรุงเสร็จนะครับก็เทน้ำใส่ถุงใช้ได้เลย โอ้โหบีบมะนาวนะครับ โอ้โหบีบมะนาวเต็มแม็กร้านนี้นะครับรสชาติอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวผมซื้อซาลาเปาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับมีราคาบอกนะลูกเท่าไหร่มีทุกไส้เลย ซาลาเปานะครับลูกใหญ่หมูเยอะ ในช่วงที่รอเล้งนะครับรู้สึกว่าจะมีคนรออยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะเขาแอบแอบกันอยู่ก็มาซื้อซาลาเปาก่อน ได้ไหมนะครับนี่เล้งหนึ่งถุง วันนี้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเลาะรอบตลาดพระประแดง แล้วก็พาเดินดูนะครับ ชุมชนเก่านะชุมชนมอญบริเวณแถวคลองลัดหลวง แล้วก็เดินเลาะตลาดพระประแดงนะครับพาเที่ยวตลาดเย็น ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกากว่าๆแล้วนะครับดูแล้วเหมือนฝนกำลังจะมา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ